เจ้า สำบายดี สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ สู่คู่สู่คนเนาะครับเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับมื้อนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ มื้อนี้เฮาสิพาไปชมอุปกรณ์หาปลาเนาะ หรือว่าอยู่ทาง สปป ลาว เพิ่นว่า เครื่องมือในการจับปลา หรือว่าแนวดักปลาเนาะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือต้อนคือลี่เนาะ แล้วแต่ว่าแต่ละท้องถิ่นเนาะ เอิ้นบ่คือกัน จั่งใดก็ไปชมพร้อมๆ กันครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเครื่องมือไว้ดักปลาเนาะครับเนาะ ยามฝนตก นี่ยามอันนี้ก็ฝนตก ก็เฮาก็ได้เฮ็ดแนวดักปูดักปลาเนาะ หรือว่าต้อนว่าลี่ แล้วแต่ท้องถิ่นเนาะ แต่ละท้องถิ่นเอิ้นบ่คือกัน นี่ครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ เฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยครับ สองข้างเลยครับ พู้น ทางพู้นไกลๆ พู้นเขียวๆ ไกลๆ ทางนั้นก็แม่น แต่ว่ามันไกลหลายเนาะ นาไฮ่เดียว แต่ว่ามันอยู่ไกล อยู่คนละข้างเนาะ อยู่คนละภาค ส่วนนาข้างนั้นกับส่วนนาข้างนี้ นี่ เฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยครับ คลิปก่อนหน้านี้เฮาก็มาถ่ายตอนที่บ่ทันได้เฮ็ดเนาะ อันนี้คือแล้วเรียบร้อยนี่ นี่เพิ่นเฮ็ดไว้ เอาไว้ดักปลายามฝนเนาะครับ นี่ก็คือลี่นี่ หรือว่าโต่งก็ได้เนาะ แล้วแต่แต่ละท้องถิ่นเอิ้น นี่ก็ลักษณะก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่ยามน้ำ น้ำแห้ง น้ำแห้งเลยยามน้ำ นี่ก็น้ำบกเนาะ น้ำบก นี่ มื้อก่อนก็พามาชมมื้อที่เฮ็ดเนาะ แต่ว่าตอนที่เฮาได้ลงมือเฮ็ด เฮาบ่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่ามันหลายอย่าง ก็เลยบ่ได้ถ่ายอิหยัง นี่แหละครับ ลูกชาวไร่ชาวนาเนาะ ต้องฮู้จักเฮ็ดจักหา อันนี้ก็คือเถียงไร่เถียงนา ยามเช้ายามสวยครับ ยามเช้ายามสวย พามาเบิ่งลี่เนาะ หรือว่า โต้ง แล้วแต่ท้องถิ่น แต่ละท้องถิ่นเอิ้นบ่คือกัน มีสองอันเด้อครับเด้อ นาไฮ่เดียวเนาะ แต่ว่าอยู่ข้างทางนั้นก็มี ข้างนี้ก็มี นี่ อันนี้คือลงต้อนลงลี่ ถ้าต้อนนี่สิบ่ยาวออกมาปานนี้เนาะ มันก็สิสานผาใส่เนาะ สานผากระตาดหรือว่า แล้วแต่ นี่แหละครับ เอาไว้เป็นเครื่องมือหาอยู่หากิน หรือว่าลัดทางน้ำเนาะครับเนาะ น้ำไหลอยู่นี่ เฮาก็เฮ็ดอยู่นี่ เฮ็ดเพื่อไว้ดักปูดักปลาเนาะ ยามฝนตก ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ แต่ฝนก็บ่ตก นี่ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาแห้งแล้ง นี่ เมื่อคืนนี้คือสิแม่นคนมาหาปลานี่ เหยียบต้นข้าวมุ่นอุ้ยปุ้ยเลย นี่ ต้องเฮ็ด ต้องหยิบแยงมาใส่เนาะครับเนาะ หยิบแยงมาใส่หลายๆ เพราะว่าถ้ามีปูมีปลาก็ให้ลงแต่จุดที่ว่าเฮาอยากให้ลงเนาะ บ่ต้องให้ปูให้ปลาออกไปทางข้างเนาะ อันนี้ก็อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ว่าใช้งานได้จริงเนาะ รอแต่ฝน รอแต่ฟ้าแต่ฝน ถ้ามีปลาก็คือสิได้เนาะ ถ้าบ่มีก็ ปีใดบ่มีก็บ่ได้นี่ อันนี้ก็คือบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ นี่พอยามน้ำนี่ต้นข้าวก็บ่เห็นเด้ ข้าวก็งามเป็นบางหม่องเนาะ ข้าวก็งามเป็นบางหม่อง นี่ อันนี้คือถ่ายให้พี่ๆ น้าๆ ได้เห็นเนาะว่าทาง สปป. ลาว เฮ็ดจั่งใด หาปูหาปลาแนวใด อันนี้คือเฮาใช้จนว่าจะตัดต้นข้าวเนาะ จั่งได้เก็บกู้ขึ้นมาไว้ เพราะว่าเอาไว้ใช้ปีต่อปี วิดยามฝนเฮาก็ได้เอาออกเนาะ ได้เก็บได้กู้ เพราะว่าตัดกกข้าวแล้วก็ต้องเก็บมาไว้ บ่อันนั้นก็หนูสิกัดเนาะ ยามวิดยามน้ำเฮาก็ต้องได้เก็บ บ่ว่าสิเป็นเก็บข้าวแล้ว หรือว่าเกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวข้าวแล้วเฮาก็ได้เก็บอุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นไว้ เพื่อเอาไว้ใช้อีกปีต่อไปเนาะ อันนี้ก็มาถ่ายทำบรรยากาศให้เห็นเนาะ ทาง สปป. ลาว อันนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นา สาละวันเด้อ สาละวันเมืองละคอนเพ็ง บ้านภูดาวแจ้งใหญ่เนาะ บ้านภูดาวแจ้งใหญ่ แขวงสาละวัน เมืองละคอนเพ็ง ນີ້ ພາມາຊົມບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າຍາມສວຍເນາະ. ກະຝາກຄລິບນີ້ໃຫ້ພີ່ໆນ້າໆໄດ້ເຫັນເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນຄົນໄກບ້ານເນາະ ຄົນທາງບ້ານເຮົາອອກຈາກບ້ານໄປຫາທຳງານຢູ່ຕ່າງປະເທດເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງຝັ່ງໄທ ກະເຫັນຄລິບນີ້ກະເປັນຕົວແທນຄວາມຮູ້ສຶກເນາະ ທີ່ວ່າຈາກບ້ານໄປໄກ ຫຼືວ່າຈາກບ້ານໄປຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກັບມາບ້ານ ກະເຫັນຄລິບນີ້ກະຄືເປັນຕົວແທນຄວາມຮູ້ສຶກເນາະ ທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ທັນກັບມາບ້ານ ກະຍາມໄຮ່ຍາມນາ. ນີ້ກະເຂົ້າກະບໍ່ຄ່ອຍງາມ ປີນີ້ເຂົ້າກະບໍ່ຄ່ອຍງາມເນາະ ເພາະວ່າຝົນຫຼິ້ນຫຼາຍ ຝົນຫຼິ້ນຫຼາຍ ເຂົ້າກະອອກແດງໆແດ່ ອອກບົວນຳ. ນີ້ ບັນຍາກາດພຸ້ນ ພາເລາະ ອັນນີ້ແມ່ນເບິດເດີນາ ອັນນີ້ແມ່ນເບິດພຸ້ນ ຈົນຮອດໄກໆພຸ້ນລະ ຮອດໄກໆພຸ້ນແຫຼະ ກະຫຼາຍຢູ່. ປີໜຶ່ງກະໄດ້ເຂົ້າປະມານເກືອບ 300 ກະສອບເນາະ 280 290 ເນາະ ແລ້ວແຕ່ບາງປີວ່າເຂົ້າງາມບໍ່ງາມ. ຖາມວ່າເຂົ້າ 200-300 ກະສອບກິນເບິດບໍ່? ກະບໍ່ເບິດເນາະ ແຕ່ວ່າເຖິງລະດູການຜະລິດກະຕ້ອງດຳໄຮ່ດຳນາຄືເກົ່າເນາະ ປີຕໍ່ປີ ເຂົ້າເກົ່າກະບໍ່ຄືເຂົ້າໃໝ່ ເຂົ້າໃໝ່ກະຊິມີຄວາມແຊບ ຄວາມຫວານ ຄວາມຫອມກວ່າ ເພາະວ່າເຂົ້າໃໝ່ເນາະ ຜູ້ໃດກະຢາກ. ອັນນີ້ກະບັນຍາກາດເນາະ ມາຖ່າຍບັນຍາກາດນີ້ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ. ມື້ນີ້ກະຊິໄດ້ສານສອນເນາະ ຊິຫັດສານສອນລອງເບິ່ງ ຫາກະຜ່າໄມ້ ຜ່າໄມ້ແລ້ວ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວດີເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ກະບັນຍາກາດ ເກັບເອົາບັນຍາກາດມາໃຫ້ພີ່ໆນ້າໆໄດ້ເຫັນ. ເອົ້າ ຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ດຽວຄລິບຕໍ່ໄປເຮົາຊິຖ່າຍຫຍັງ ຫຼືວ່າຊິຖ່າຍຕອນສານສອນສານໄຊໃຫ້ເບິ່ງ ແລ້ວແຕ່ວ່າເຮົາຊິມີເວລາຖ່າຍບໍ່. ກໍຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ສຳບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ.